ขีดเส้นที่กระดาษโฟมสีฟ้า เอ๊ะ ข้างหลังปกเนี่ยมีอะไรกันนะ เราจะเปลี่ยนเพชรแล้วก็คริสตัลให้กลายเป็นปราสาท ดู นี่คือโอลาฟและอานา ปราสาทน้ำแข็งแสนสวย เปิดที่ไหนก็สามารถเล่นได้ ถ้าเกิดว่าชอบ Frozen แล้วก็ต้องชอบของเล่นนี้แน่เลย เดซี่กำลังเล่นอยู่ในห้องของเธอ
Woo!
คุณแม่อยากจะเซอร์ไพรส์เอาของเล่นโปรดมาให้เธอ <laughs> ลูกจะต้องชอบแน่เลย ลูกจ้าดูสิ ว้าว ไม่จริงนะ และก็ Frozen เหรอ
Yay!
เล่นให้สนุกนะจ๊ะ ว้าว สวยจังอะ
Woo!
เธอชอบของเล่นนี้มากเลย ดูสิ เหมือนของจริงนะ เดซี่ พวกเรามาหาเธอจ้ะ
Hmm?
เอลซ่า หนูเป็นแฟนของคุณเลย ดูสิ หนูมีเลโก้คุณด้วยนะ น่ารักจัง งั้นเราเรียกอันนาแล้วก็โอลาฟไหม ตัวละครโปรดของเดซี่มานี่แล้ว
Hello.
ดูสิว่าหนูมีอะไร ปราสาทน้ำแข็งไง เดี๋ยวพวกเราจะเล่าเรื่องมหัศจรรย์เกี่ยวกับอาณาจักรไอรันเดลให้ฟังนะ
Hey.
แม่ค่ะแม่ ขอบคุณนะคะ หนูได้เจอกับ character ที่หนูชอบในเลโก้แล้ว ลูกเนี่ยมีจินตนาการสูงเหลือเกินนะ เอ๊ะดินเบานี่เอามาทำอะไรดีนะ ดัดลวดก่อนเลย จากนั้นก็วางไว้บนดินเบา แล้วเราก็จะปั้น อู้นั่นตัวอะไร น่ากลัวชะมัด ลาลิลูทำของแปลกๆอีกแล้ว มาปิกนิกตอนกลางคืนเนี่ยสนุกเหมือนกันนะ เด็กๆมารวมตัวกันที่หน้ากองไฟ แล้วก็เล่าเรื่องสยองขวัญ เฮ้ย สยอง
Oh.
อะไรอ่ะโอ้ไม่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 
Boo.
หรือว่ามันจะเป็นผี <laughs> ตลกดีนะพวกเธอเนี่ย ฉันแค่แกล้งเล่นเฉยๆนะ
Shoo.
แต่ว่าได้เห็นหน้าพวกเธอนี่มันตลกดี ใช้สีอะไรดีนะ ปั้นให้เป็นวงกลม จากนั้นก็ตัดให้เป็นรูปตุ๊กตาออกมา วาดหน้า ตา ปาก แล้วก็คริสตัลที่แก้ม ดัดผมด้วยหลอด ผมเนี่ยดูดีมากเลย ใส่ชุดสี silver แล้วก็ใส่กระโปรงยาวๆ ดูสิว่า background สวยขนาดไหน และนี่ก็จะเป็น collection LOL โอ เอ็ม จี Winter Crystal ได้เวลางาน Winter Party แล้ว
Woo!
เด็กๆมาที่นี่เพื่อประกวด dance กัน และคนที่ชนะจะได้ LOL โอ เอ็ม จี Winter Crystal ไป มาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะกันนะคะ
Huh?
หนึ่ง สอง สาม เริ่ม ตอนนี้เป็นตาของเด็กผู้ชาย โอ้โห dance กันเลย ฮะ ก็ไม่เลวนะ งั้นตาฉันบ้าง ว้าว นี่แหละผู้ชนะเลย สาวๆ พวกเธอทำได้ดีมาก เจ๋งเลยค่ะ
Yay!
และตุ๊กตา LOL โอ เอ็ม จี Winter Crystal เป็นของทีมหญิงค่ะ เย้ <laughs> ว้าว ตุ๊กตาน่ารักจัง ฉันชอบอ่ะ นี่ขอเล่นบ้างได้มะ ได้สิ ตัดหลอดบีบแล้วก็หยอกกาวร้อน จากนั้นก็เอาคลิปหนีบกระดาษมา แล้วก็พันด้วยดินเบาสีดำ จากนั้นก็ติดที่จับแล้วก็โลโก้ สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้เราจะเรียนเรื่องดับเพลิงกันนะจ๊ะ ฮัลโหล โอเค โอเค เดี๋ยวมาจ้ะ อ๋อ เจ๋ง ขอดูหน่อยดิ ไม่ ของฉันนะ เย้ย โอ้โอ้โฟมเต็มไปหมดเลยอะ <laughs> สนุกจัง
Woo!
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เออ คุณครูคะ พวกเราแค่อยากจะลองใช้ดู วู้ฮู้โฟมปาร์ตี้
Woo!
นี่นะ <laughs> นี่มัน Pop It หรือเปล่า ตุ๊กตาตัวนี้จะใส่เสื้อสีแสบตามากเลย แล้วก็รองเท้า จากนั้นก็ใส่เข้าไปในลูกบอล แล้วก็ใส่ลูกบอลลงไปในลูกโป่ง ทุกคนน่ะชอบ LOL Color Change ครอบครัวของเอมิลี่เป็นนักแร่แปรธาตุ พวกเขาน่ะทดลองสารต่างๆ และสิ่งประดิษฐ์ใหม่ล่าสุดก็คือตุ๊กตา LOL Color Change Surprise
Wow.
ถ้าโดนน้ำเย็นเมื่อไหร่ก็จะเปลี่ยนสีทันที
Hello.
พร้อมหรือยังจ๊ะ อยากจะลองแล้วสิ คุณตาและคุณยายกำลังลองสาธิตอยู่ ว้าว เสื้อผ้าแล้วก็ผมเปลี่ยนสีเลยอะ
ไหนตาขอดูหน่อยว่าน้ำสภาพเป็นยังไง
แต่แล้วคุณตาก็เปลี่ยนหนวดของเขาให้กลายเป็นสีฟ้า <laughs> หนวดสีฟ้างั้นเหรอ <laughs> คุณตาคะทรงผมของคุณตาเท่ระเบิดเลย <laughs> สวยนะ เอาเลยเอาเลยมาแปลงร่างกัน เราจะทำรูปร่างตุ๊กตาจากดินเบาน้อยๆ แล้วก็ตัดดินเบาให้เป็นผมแบบนี้ได้เลย แล้วก็วาดรูปหน้า โอ้โหแสบตาชะมัด เด็กๆออกมาปิกนิกกับน้องหมาชื่อว่าทอมมี่ นี่เจ้าหมาน้อยพวกเรามีโดนัททอยให้เธอนะ อันนี้อะไปข้ามมาเลย ไปเก็บมา นี่เธอฉันเอาตุ๊กตาใหม่มานะ เออเออหืม อ้าวทอมมี่ขอบใจที่เอามาคืนนะ เราจะวาดรูปต่างๆลงไปในแผ่นกระดาษ glitter จากนั้นก็ตัดหลอดพลาสติกออกมาเล็กๆ มีคริสตัลแล้วก็เพชรเต็มไปหมดเลยอื้อเย็นจัง ใส่ทุกอย่างเข้าด้วยกัน ปิดฝา ว้าวดูของเล่นพวกนี้สิ และตุ๊กตาตัวนี้จะแต่งตัวแบบไอซี่หน่อย มีขนประดับตรงหน้า แล้วหูก็จะมีหิมะเกาะ เขาก็จะเต็มไปด้วยเกล็ดหิมะ ตุ๊กตาตัวนี้ช่างสวย แล้วก็ดูดี ครอบครัวนี้กำลังมาเล่นสเก็ตกันอยู่ พ่อฮะดูสิผมทำได้นะ สู้ๆนะพี่ พี่ทำได้อะ
Mm.
นายนี่เจ๋งจัง อยากลองมั่ง สอนฉันหน่อยได้มะนะ
Pretty please.
โอเคได้ แต่แล้วเธอก็ล้ม เฮ้ยไม่ <laughs> มานี่จะลุกมา ดูสิจ้าว่าแม่มีอะไรอะ
Mm-hmm.
และนี่ก็คือของเล่นที่มีไอซ์แพ็คประคบแผลไว้จะได้ไม่บวมนะจ๊ะ แล้วลูกก็จะได้เล่นกับของเล่นได้ด้วย อย่าร้องเลยนะจ๊ะคนดี เห็นไหมไม่เจ็บแล้ว
Yay!
ทำหน้าคุณบันนี้จากดินโพลิเมอร์ ใส่ชุดมือแล้วก็ปัดขนตา ทรงผมก็จะงองอหน่อย แล้วก็วาดรูปหัวใจไว้ตรงกลาง แค่เสียบปลั๊กอะนะ มันจะทำให้น้ำแข็งละลายเอง โมนิก้ากำลังเดินเล่นอยู่
Oh.
แต่งตัวมาผิดเทศกาลเลยนะเนี่ย เฮ้ย หนาวขนาดนี้ใส่แบบนี้ได้ไง เอ้ย ต้องกลับบ้านซะแล้วสิ โมนิก้าห่มผ้าซะหนาเลย แล้วก็ดื่มชาร้อนๆเฮ้ยเขายังชั่วหน่อย
Yes.
แต่ว่าเท้าฉันแข็งไปหมดแล้วอ๋อฉันรู้แล้ว ฉันมีแผ่นอุ่นความร้อนนี่นะ มันช่างนุ่มแล้วก็อุ่นนะ
Mm.
ตุ๊กตาแสนอุ่นเนี้ยจะกลายเป็นของที่ฉันชอบที่สุดเลย นำวงแหวนจากแหวนเก่ามาเลย ที่จับได้แล้วจากนั้นก็ติดใบพัดเข้าไป ข้างบนก็จะมีของเล่นจิ๋วๆในช่วงซัมเมอร์ก็ต้องมีพัดลมแบบนี้แหละใช่เลย ลูซี่แล้วก็แฟนของเธอออกมาเดทกันที่สวนกำลังสบายเลยนะแต่เสียอย่างมันร้อนจังเลย เฮ้ยฉันเหงื่อแตกไปหมดแล้ว อ่ะเดี๋ยวก่อน ลองใช้ใบไม้นี่พัดดูเย็นขึ้นไหม โอ้ยยังร้อนเหมือนเดิมอะ แต่ว่าบังเอิญบังเอิญน้องชายของลูซี่ก็เดินผ่านมาพอดีเฮ้นี่เธออยากจะได้พัดลมมาเดี๋ยวสิฉันเตรียมมาพร้อมเลยนะฉันมีพัดลมเคลื่อนที่ได้ เล่นกับมันก็ได้หรือว่าจะทำให้เราเย็นก็ได้ เออฉันเย็นขึ้นแล้ว
Yes.
แล้วน้องชายก็ได้ขนมเป็นการตอบแทนขอบใจที่มาช่วยนะ
Yay!
เราจะเปลี่ยนกระดาษโฟมให้กลายเป็น Pop It รูปไฟเราจะติดขอบแล้วก็ที่แบ่ง ใส่เพชรเข้าไปเลย อย่าลืมปิ้ง Pop It ของเรานะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเอาไปเล่นได้เลย รอล่ากำลังเล่นขาย Pop It อยู่ ฉันได้มี Pop It เยอะเลยฉันจะขาย Pop It แล้วก็เอาเงินเนี่ยไปบริจาคให้กับน้องหมา
Mm-hmm. Hello. Hi.
สวยจังเลยอ่ะ นี่เธอขายพวกนี้จริงๆเหรอ
หืม
อ่าฮะแน่นอนอยู่แล้วฉันได้มีเยอะเกินไป
Wow.
หุย Pop It รูปไฟเจ๋งอ่ะ นี่ของฉันนะของฉันแต่ว่าเราจะแย่งกันทำไมมาแบ่งกันดีกว่านะขอบคุณที่ซื้อนะน้องหมาจะต้องดีใจแน่ๆเลย
Thank you.
Bye.